จับมือ จับมือได้ครับผม จับอย่างอื่นขอคิดอีกทีหนึ่งนะ สวัสดีทุกคนนะครับ 안녕하세요 저는 엠입니다 ทักทายคนเดียวก็ยังแปลกอยู่นะครับขอเสียงให้กันอีกทีหนึ่งนะครับเสียงน้องกันด้วย
อะไรฮะ
มาแล้ว ทักทายอีกคนอีกทีหนึ่งเมื่อกี้เพลงขึ้นเร็วไปไง ไม่ได้มีโอกาสทักทายทุกคน
เดินไม่ทัน
อะไรนะ
เดินขึ้นมาไม่ทันเร็วไป
เอาเดินขึ้นมาไม่ทัน พี่ก็กำลังจะเดินขึ้นแต่เพลงมันไปแล้ว พี่ก็เลยเอาใหม่ดีกว่า
เอาใหม่ดีกว่า
ทักทายทุกคนอีกทีหนึ่งมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีชั้นสองชั้นสามด้วยนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีด้านบนด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
อะไรนะครับ
สวัสดีครับ ลงมาได้นะฮะ
ชั้นแรกล่ะอ๋อสวัสดี บัตรด้านหน้านะครับ
ชั้นชั้นแรกก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าเซฮายตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ด้านหน้าคุณสตรองมากเลยนะครับ
ใกล้
คุณสามารถวิ่งฝ่าฝูงชนมาแล้วก็มานั่งแถวหน้าได้ผมรู้ว่าเป็นคนเป็นคนถึกมากๆเลย
นี่มานั่งแต่กี่โมงฮะ
สิบโมง
สิบโมงเหรอ
ก็คือห้างเปิดวิ่งเข้ามาเลย
ทานข้าวยังครับ
วิ่ง
ทานข้าวยัง
ยังนะครับตรงนี้ต้องการข้าวกล่องนะครับ
<laughs>
ตรงนี้ต้องการข้าวกล่อง
ขอขอแอมโมเนียด้วยนะฮะ
ฝากหนูฟังหนูด้วยนะครับ
ตรงนี้แอมโมเนียนะฮะ โอเค
อืมขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูเราสองคนกันเยอะขนาดนี้นะครับผม
กันถ้าคิดอย่างนั้นนะฮะ อะไรนะ ดีใจมากเลยที่มาห้างแล้วแบบทุกคนมาเชียร์เราสองคนเยอะขนาดนี้
ดีใจมาก
ขอบคุณจริงๆ
ด้านบนด้วยนะรู้ว่ามารอเราสองคนมานานมากแล้วนะ
อันนี้มีป้ายสิงโตนี่คือแก้เขินเฉยๆใช่ไหมจริงๆมาเชียร์ใช่ไหม
ใช่ อ้าวเหรอป้ายสิงโตเหรออ้าวป้ายคิดเหรอ
เขามีไว้แก้เขิน
นึกว่าป้ายแอมป้ายกันเขานะ เขาไม่รู้จะยกอะไรก็ยกขึ้นมาเมื่อกี้ขับรถมาอู้รถติดมากสงสัยวันนี้คนมาดูเราเยอะว่ะ
พอเหอะ
รู้สึกมันเกรงๆปากละ มีเพลงคู่มาฝากทุกคนนะครับวันนี้ เป็นเป็นอะไรดี
เพลงอะไรอ่ะ
เป็นเพลงประกอบซีรีส์อ่า
ลูมาโลนไม่ใช่
เรื่อง กูสาส่งให้ตกที่ลูวโลน
อ่ะ
เป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง เรื่องอะไรนะครับ แล้วพวกคุณร้องกันได้ใช่ไหม ถ้าร้องกันได้ช่วยกันร้อง
ก็ไม่ต้องร้องแล้วแหละเราร้องก่อน
ถ้าร้องกันได้ผมจะได้ลงเวทีไม่ใช่สิถ้าร้องกันได้ช่วยกันร้องดังๆได้ไหมจ๊ะ ได้นะ ถ้าร้องกันได้นะครับแล้วก็ไป
ฟังเลยดีกว่า
ฟังเราด้วยนะครับ แล้วก็ร้องไปกับเราด้วยนะครับผม นี่เรายังไม่รู้เลยหน้าเวทีอยู่ตรงไหนนะผมงงมาก
เมื่อกี้เกือบเดินตกไปรอบนึง
อ้าวเหรอตรงตรงนี้คือหน้าเวทีเหรอ อ๋อเขาบอกว่ามีไลฟ์ด้วย สวัสดีไลฟ์ด้วยนะครับผม ไลฟ์ Facebook นะครับ
แม้พูดไม่ได้ เราต่างคนก็รักกัน รู้ดีว่ามัน อาจเป็นอะไรที่เกินแต่ในเรื่องรักความรู้สึก
รู้ว่าเมื่อกี้ด้วยเรา
และความรู้สึกก็มีแต่เราที่รู้อยู่ต้องเก็บไว้ ไม่บอกใคร เพราะทุกอย่างมันดีหมดแล้วขอเพียงเราเท่านั้นที่เข้าใจ แค่สบตา ก็สื่อไปถึงหัวใจ ฟังเพลงรักเพลงเดียวกัน เท่านั้นก็อุ่นใจ จะต้องการอะไรให้มากไปกว่านี้ แค่เรารู้กันดีเพียงในใจ สองคนเท่านั้นก็คงเพียงพอ มันเกินกว่ารักมันมากกว่าคำพูดจาใดๆไม่จำเป็นที่เราต้องเดินจูงมือ ใกล้กันมันก็ดีมากพอ เป็นความรักที่ไม่ต้องการคำพูดใด ให้มาจำกัดความ แม้ต้องห้ามใจ
ได้นู้นบ้างอยากอยู่กับนู้นบ้าง
ไม่แสดงว่ารักกัน ให้ความสำคัญ เป็นเรื่องที่เราเท่านั้นที่จะรู้แค่ลมหายใจ ที่ใช้ร่วมกันและยิ้มมากมายที่เป็นอยู่ไม่ต้องการ ไม่เรียกร้อง เพราะทุกอย่างมันดีหมดแล้วขอเพียงเราเท่านั้นที่เข้าใจ แค่สบตา ก็สื่อไปได้ถึงหัวใจ ฟังเพลงรักเพลงเดียวกัน เท่านั้นก็อุ่นใจ จะต้องการอะไรให้มากไปกว่านี้ แค่เรา รู้กันดีเพียงในใจ สองคนเท่านั้นก็คงเพียงพอ มันเกินกว่ารักมันมากกว่าคำพูดจาใดๆไม่จำเป็นที่เราต้องเดินจูงมือ ใกล้กันมันก็ดีมากพอ เป็นความรักที่ไม่ต้องการคำพูดใด ให้มาจำกัดความ
ทุกคนนะทุกคนนะ
พร้อมกันพร้อมกัน
แฟนคลับโซตัสทุกคนนะจ๊ะ มา
แค่เรารักกันดีก็เพียงในใจ สองคนเท่านั้นก็คงเพียงพอ เกินกว่ารักก็มากกว่าคำพูดจาใดๆไม่จำเป็นที่เราต้องเดินจูงมือ แค่ใกล้กันมันก็ดีมากพอ เป็นความรักที่ไม่ต้องการคำพูดใด ให้มาจำกัดความ
เมื่อกี้อะไรกันนะอ๋อกินนี่
เขาจูบกัน กรี๊ดเพราะว่าเขาจูบกัน
ยังดีที่เป็นรูปเรา ตอนแรกคืออุ้ยกรี๊ดใหญ่เลยหันอ้าวพี่สิงโต
อ้าวใช่ นี่รู้กันไหมครับว่าที่เห็นอยู่เมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเขาจะทำกันอีกรอบบนเวที ไม่ไม่รู้มาก่อนเลยเหรอ
ไม่รู้ทำนี่คือทำอะไรกันนะ
อ้าวเขาไม่ให้บอกเหรอ
ทำอะไรกันนะ
ก็จูบกันไง
อ๋อจูบ
อ๋อ อะไรนะ ให้พี่สองคนจูบกันบ้าง
มา
นี่อ่อยสุดพลังแล้วนะ เฮ้ยทำไงดีน้องมันอ่อยวะ ฉันควรทำอย่างไร
เราจะทำยังไงกับเสียง
เดี๋ยว มาร้องเพลง
เราควรจะคล้อยตามหรือเราควรจะอะไรยังไงดีฮะ
กัน
ครับ
เราคุยกันหลังเวทีไง
โอเค
ว่าเล่นพอเป็นกระใส
โอเคโอเค
เล่นพอเป็นกิมมิคพอเรามาร้องเพลงเราไม่ได้มาไง
ก็พอดี เป็นคนเป็นคนบ้ายอ
เป็นคนมายออย่ายอเยอะนะครับ เดี๋ยวพี่ตั้งรับไม่ทันพี่
ต้องตั้งรับเลยแหละครับ
ไม่ตั้งรับก็ได้ตั้งลุกก็ได้
โอ้ เรามารับ คืออะไร
ตาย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 
ไม่รู้เรื่อง
บางทีเราก็ต้องพูดก่อนคิดนะครับ ถ้าเราพูดไปแล้วมันเอากลับคืนมาไม่ได้
บางทีก็มีไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับผมเอาเป็นว่า เราทำหน้าที่ของเราดีกว่านั่นคือการร้องเพลงนะครับผม
ดีแล้วฮะแบบเดิมดีแล้ว
โอเคครับเพลงสุดท้ายนะครับผม ก่อนที่จะได้ไปเจอกับ
สิ่งที่เขารอกันมาตั้งนาน
อ้าวเขาไม่ได้รอเราเหรอ
เอาไม่ใช่รอเราใช่ไหม
เขารอเรา
เออ
ไปเจอกับของแถมของแถมตอนท้าย
ของแถมวันนี้ดีกว่า